ใช้ชีวิตแบบไม่มีใครกล้าคิดกับ New นิสสัน Navara Black Edition สวัสดีค่ะ นุชชี่ค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมนิสสัน Ch.Erawan สาขาศาลายาค่ะ โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทย แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาพบกับ New นิสสัน Navara Black Edition คันนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบตัวรถกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปดูตัวรถสวยๆกันมาแล้ว ทีนี้เราก็มาฟังโปรโมชั่นประจำเดือนนี้กันเลยค่ะ Navara Black Edition คันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หรือเรียกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันไปเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในนิสสัน Navara ก็โทรมาสอบถามเบอร์นุชชี่ได้ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ค่ะ เบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างนี้นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ นุชชี่ยินดีตอบคำถามค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ